เวลานั่งรถหรือมองไปข้างหน้ามองไปไกลๆก็จะเป็นฝุ่นสีขาวๆเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยค่ะ
หนูเห็นมีแต่รถติดแล้วก็ภาวะที่มีแต่ฝุ่นควัน
การเผาป่าเผาไหม้
อุตสาหกรรมเยอะ แล้วก็มันแบบว่าไม่ไม่มีต้นไม้ค่ะ
นี่เป็นที่เดียวที่เป็นพื้นที่สีเขียว
มีต้นไม้น้ำพื้นดินแล้วก็อากาศค่ะ
เขาเลยเรียกว่าปอดของกทมค่ะ
ก็ต้องช่วยกันเก็บขยะค่ะ
พกถุงขยะมาจากบ้านค่ะ แล้วก็มาเก็บมาใส่ในถุงขยะที่เราเตรียมมาค่ะ
ก็คือการปลูกต้นไม้ครับ เพราะว่าต้นไม้จะคอยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์เปลี่ยนเป็นก๊าซออกซิเจนครับ
ตื่นเช้ามาก็เจอความสดชื่นเลยค่ะ ก็แบบ สูดไปแล้วก็มีแต่ออกซิเจนค่ะ
สมดุลที่ดีเพื่อโลกที่ดีกว่า พอเพียง ยั่งยืนเพื่อโลก มาร่วมเปลี่ยนโลกกับเราที่งาน เอส เอ็กซ์ Sustainability Expo สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบเก้า กันยายนถึง แปด ตุลาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกัน